เสี่ยงว่าตอนนั้นเสี่ยนเรื่องปลาตะลัง
เออแต่ก่อน
ออกกับใครต้องผือแต่แต่แต่แรกเลยเนาะ
แต่ก่อน แต่ก่อนออกตกปลาตาลังกับป้า
อ่า
ผมมาเบาๆเราเบาๆกับป้าตกวันเป็นรอยลู
ปลาตะลังนั่นนะ
ปลาตาลังไปเดี๋ยวป้าถึงพอหลังจากนั้นมีเรือเองการรักษาลูกแล้วนั่นแหละลูกเรือปลาตาลังตกตาลังอินทรีคายตกเนี่ยเป็น
ตะลังอะไรเนาะ คือปลาตะลังนี่ผืนเพมันแล้วมันโยนำพันผือกี่คำต้องออกไปวางเที่ยวไหนได้มันดูมั้งเดินหลาย
ตาลังนี่ต้องออกน้ำใหญ่แรงๆน้ำใหญ่
นำนี้เนาะ
อ่าน้ำใหญ่น้ำคำหนึ่งสองคำสามคำเนี่ย
เอานำเขียวจะเลย
อ่าเราต้องใช้เนื้อลังเคี้ยวเนื้อลังเคี้ยวระหว่างอ้วนลังเคี้ยวแหละค้างไว้ค้างลังเคี้ยวเป็นไว้ในห้อง
อืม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 
ในห้องมึก จึงออกไปตอกตอกเราถ้าว่าสมมุติเราตอกมันจะมีเคล็ดลับอยู่ที่คือว่าเราต้องใช้ไส้นาเล็กๆอ่าถ้าไส้นาห้าสิบปอนด์กับสามสิบปอนด์แตกต่างสามสิบปอนด์กินว่ากินดีว่าห้าสิบปอนด์
มันเผื่อมันมันเห็นเลย
ไม่รู้มัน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 เกลียดเขาเรียกว่าถ้าว่าตอกปลาว่ามันเกลียด
อ๋อมันเกลียนเนาะ
เออพอตายเยอะมันเกลียด
คือโยได้ครับไอ้ตะลังมา
เออตาหลังโยนออกตาหลังคายถึงก็แต่เด็ก
น่าเลย ได้มากสุดกี่กิโล
โอ้ได้บักชุดเป็นร้อยที่ห้าสิบโลด้วยวันวันต่อวันนั้นไม่ใช่คิดเป็นเที่ยวคิดเป็น
ใช้เวลานานไหมไอ้โรยหรือโลนตอกกัน
จะก็พอได้เป็นเป็นครึ่งวันแหละแบบว่าตอกกินเรื่อยๆมันเราเทียมเทียมตอกเรามดเนื้อลังเคี้ยวเราต้องเราเกี่ยวพอมันเนื้อลังเคี้ยวมันเนื้อเป็นก็มันไม่กินแหละ
ปลาตะลังนี่เนาะ
ตาหลัง
ตอนนั้นโลกี่บาทได้
ลูกตอนสามสิบห้าบาทแต่ว่ารุ่นนั้นแหละสามสิบห้า
ก็มีราคาขึ้นมาแล้วเนาะตอนนี้มันอาจจะขึ้นไปแล้วเนาะ
ราคาขึ้นเนี่ยช่วงช่วงที่เรามีเรือเอง
อืม
ช่วงเดียวเมียงเรือเอง